สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LisaWay นะครับ ใครยังไม่กินไข่เจียวบ้าง ยอมรับมาซะดีๆนะฮะ
อะไรมามีอยากกินไข่เจียว
อะไรแม่อยากกินไข่เจียวเหรอ
ที่แน่ๆไม่อยากจะเมาเมื่อกี้แอดโปยเหยาะแม็กกี้หมดขวดเลยทุกคน
อ๋อ แน่นอนเราฟังเขาเรียกว่าเขาเป็นรีวิวเวอร์
ไม่น่าเชื่อว่าน้องจะเหยาะตามแอดโปย
น้องไม่ได้เป็นรีวิวเวอร์
<laughs> อ๋อ
น้องทำคลิปเมื่อเช้าไอ้คลิปที่ปล่อยออกไปไง Spotify Billion Club เนอะซึ่งน้องเนี่ยหยอกแม็กกี้นะฮะ แอดก็แบบแบบจะพูดว่าไงอ่ะ
น้องทำน้องทำเสียงอย่างนี้ด้วย
อ่าน้องทำกิ๊กๆใช่ไหมแต่เมื่อกี้แอดใส่ไปน่าพรุ่งนี้น่าจะต้องไปหาหมออ่ะ
ใช่ แอดน่าจะโซเดียมขึ้นแล้ว เพราะว่าแบบคลั่งรักมากเหยาะแบบเหยาะเกินไข่อ่ะท่วมท่วมไข่
น่าจะ ท่วมท่วมเลยอ่ะพร้อมกับข้าวซึ่งจะบอกว่าทุกอย่างมันสีดำหมดเลยไม่เห็นข้าวสีขาวไม่เห็นไข่แล้วอ่ะคือไม่คือเอาจริงๆตั้งแต่ก่อนน้องจะมาหยอกแล้วคือแอดเป็นคนชอบกินแม็กกี้มากจะใส่เยอะตลอดแบบนี้แหละ
เออ แล้วก็วันเนี้ยในทวิตอ่ะเขาอวดความไข่เจียวกันเต็มเลย ทุกคนมาลงภาพหมดเลยว่าวันนี้ฉันกินเจียวกับอันดูอันนี้คือแบบเฮ้ยมันเป็นวันไข่เจียวโลกไปแล้วอะวันเนี้ย
อ๋อ ใช่ <laughs> อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันต่อนะฮะเดี๋ยวจะพูดถึงหลายอย่างอยู่เหมือนกันเดี๋ยวขอพูดถึงพี่ช่างภาพก่อนละกันนะฮะพี่ช่างภาพที่เขามีโอกาสได้เข้าไปถ่ายทำคลิปน้องเนาะเขาก็บอกว่าน้องเนี่ยน่ารักสุดๆแอดกิฟ
ใช่ nice มากน้อง nice มากแล้วก็แบบวันเนี้ยถ่ายทำทุกอย่างมันแบบ happy มากใช
มัน happy ไปหมดเลย
่
ใช่ก็แหมพี่ช่างภาพได้เข้าใกล้น้องก็ happy แล้วไหมอันนี้อิจฉาเขาละ
แต่ว่าทำงานยากมาก
<laughs> เพราะหอมมาดิ
มันกลิ่นไง
อ่า
มันจะคละคลุ้งเต็มไปหมดแล้วแบบอยู่ยังไงโอ้ต่างชาตินี่กรี๊ดนะพริกน้ำปลา
ต่างชาติเจอเข้าไปอยู่ไม่ไหวนะ <laughs> เห็นไหมพูดปุ๊บรูปก็ขึ้นมาอีกแล้วขนาดเพิ่งกินไข่ไปนะอยากกินอีกแล้วน้องนี่รันวงการจริงๆนะแอดกิฟอย่าเพิ่งมาแกะโกแก่แถวนี้สิเสียงมันเข้าคอแขกคอแขก
ใช่ จะบอกแฟนเพจทำไม
โอ้โหทุกคนแอดกิฟแอดกิฟกินไข่ไม่อิ่มมากินโกแก่ต่ออีก
หิว ใช่
และยังไม่หยุดแกะเสียงยังเข้าอยู่
ขออภัย
เฮ้ออ่ะเรามาว่ากันต่อนะฮะนอกจากเรื่องของไข่ไข่ไปแล้วนะเออแต่ก่อนจะไปต่อพรุ่งนี้บอกก่อนว่าพรุ่งนี้น่าจะซ้ำอีกมื้อหนึ่งติดใจจริงๆน้องนี่มาปลุกกระแสไวรัลไข่เจียวทำไมก็ไม่รู้นะ
อืม
เออแล้วก็นอกจากเรื่องพี่ช่างภาพที่น่ารักเนาะ
ใช่
ก็ยังมีเรื่องคอมเมนต์ด้วยแอดกิฟ
ใช่
ซึ่งเป็นคอมเมนต์จากประเทศบราซิลใช่ไหม
ใช่
เออซึ่ง Spotify เนี่ยเขาเข้าไปตอบเองไงทุกคนเขาบอกว่าบราซิล taste ดียังไงล่ะเพราะว่าคนบราซิลคนนี้เนี่ยเขาก็เข้ามาคอมเมนต์นะฮะประมาณว่า บราซิล love you Lisa อ่าก็ประมาณว่าบราซิลรักคุณนะ Lisa ซึ่ง Spotify ก็บอกเลยว่าคุณเนี่ยมัน taste ดีจริงๆบราซิล taste คุณดีจริงๆอ่าแอดจะทำสำเนียงฝรั่ง
เออ
Spotify ทำไมวะเนี่ย เอามาว่ากันต่อนะครับ นอกจากนี้ก็มีเรื่องของบิลบอร์ดมาฝากกันด้วยนะครับทุกคน ซึ่งบิลบอร์ดเนี่ยก็มีการเอารูปน้องไปลงนะครับ พร้อมกับ musician อีก เจ็ด คนนะฮะ ก็เรียกได้ว่าทั้งหมดมี เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด รวม Lisa ด้วยก็เป็น แปด พอดีนะครับทุกคน ซึ่งต้องบอกว่าทางด้านบิลบอร์ดเนี่ยเขาก็บอกเลยว่ามีเพียงแค่ แปด คนเท่านั้นนะครับ ที่จะได้กินข้าวในจานแบบนี้นะฮะ เอ่อ อันนี้แอดแปลเองนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยความหมายมันลึกล้ำกว่านั้นนะฮะ แต่แอดอยากจะโชว์ว่าก็มีแค่ แปด คนนี่แหละที่ได้กินข้าวในจาน Billion Cup ทุกคน จริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นโล่นะทุกคน มันไม่ใช่จานนะ แต่หน้าตามันเหมือนจานเหลือเกิน
โอ้ แต่สงสัยอ่ะคือเหมือนกิมมิคเขาอ่ะเอาให้มาใส่ของกินนู่นนี่นั่นใช่ไหมแล้วเราถ้าเราเอากลับขึ้นแขวนบ้านอ่ะคือเราต้องเอามาล้างกับเช็ดใช่ปะ
น่าจะต้องล้างก่อน ไม่น่าใช่มั้ง Spotify เขาน่าจะมีจานให้สองใบ ก็คือใบแรกอะเอามาเป็นพ็อปในการใส่ของกิน
อ๋อ อ๋ออันนี้กิมมิคใช่ไหม
เป็นกิมมิคของรายการ แล้วเวลาที่ไอโล่ที่ให้ศิลปินไปแขวนไว้ที่บ้านจริงๆเนี่ย มันน่าจะเป็นอีกอันนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นการวิเคราะห์เองนะฮะ
เออจริงจริงจริง
เพราะคิดว่า Spotify เนี่ยคงไม่บอกว่า อา Lisa เดี๋ยวถ้าพวกเรากินไข่เจียวหมดแล้ว รบกวน Lisa เข้าไปในครัวเพื่อทำการล้างจานด้วย อ่ะ ซึ่งตอนเนี้ยถุงโกแก่ดังมากทุกคนรอบตัวกินโกแก่ไม่หยุดเลย
เมื่อกี้แอดแม่กินไม่ใช่แอดกิฟ
เออ สปอนเซอร์โกแก่ต้องเข้าแล้วมั้งเนี่ย กำลังแบบโฟลโฟลก็โดนขัดอีกแล้วนะ อ่ะ คลิปนี้เจอกันประมาณนี้ดีกว่า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
อ้าว ไปแล้วเหรอยังไม่ได้คุยเลยอ่ะ
ไปแล้ว สวัสดีคร
อ้าวสวัสัดีค่ะไปหาขนมกินต่อแป๊บ
บ